ก็อันนี้ก็เป็นคู่แรกนะครับยังไงก็ต่อยให้สนุกนะครับวันนี้
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติที่มาร่วมกิจกรรมการต่อสู้อีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับคุณตั้มครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ผู้พันของผม
มาดูนักชกทางฝั่งซ้ายมือผมชื่อว่า
สตางค์ครับ
สตางค์มาจากไหนครับ
ธนบุรี
มาจากธนบุรีนะครับ และนักสู้นักชกของเขาชื่อว่า
สิงห์น้อยมาสเตอร์บ็อกครับผม
มาจากไหนครับ
มาจากแปดริ้วครับ
ชกกันในกติกามวยสากล1ยก3นาที ไม่โจมตีท้ายทอยและแนวกระดูกสันหลังเชื่อฟังคำสั่งของกรรมการนะครับ ขอเชิญกรรมการจาก UNR ครับ
น้องๆหน้าลำโพงขยับหน่อยนะครับ ข้างหลังมองไม่เห็นแล้วครับ น้องๆครับ
เอาพี่หกส่งไม้ สิงห์น้อยกับสตางค์
สตัง
เป็นทั้งคู่เลยนะ
เอาละครับคู่นี้ต่อยในกติกามวยสากล1ยก3นาทีครับติดเอาพูดถึงไม่ทันจะจบ สตังเดินสตังเดิน
ต่อยตาตุ่มต่อยตาตุ่ม
เอาสิงห์น้อยต่อย ต่อยดิ ต่อยตามโคตกเลย
ต่อยตาตุ่มต่อยตาตุ่ม
เอาไว้จ้องหน้ากันหน่อยเฮ้ยเอาแล้วอย่าจ้องเยอะมีเท่าไหร่ไหนหมดเร็ว สิงห์น้อยเอาสิงห์น้อยเอาสตังเอาสตัง สตังไม่ตื่นเต้นนะครับต่อยมาหลายไฟแล้วครับผมพอมีประสบการณ์ครับสิงห์น้อยก็ล่าสุดก็เพิ่งชกมา แล้วครับต่างคนต่างยก
1 นาทีผ่าน
1 นาทีผ่านแล้วเป็นทั้งคู่ครับคู่นี้เป็นทั้งคู่ โยกเป็นทั้งคู่ครับ ยังไม่ต่อยกันสักทีเอาเลยเอาหน่อยแล้วสิงห์น้อยเอา เฮ้ยดีมายอมให้พูดเอาเลยเว้ย พูดปุ๊บเอาปั๊บเลยเว้ย
เอาดิเอาดิเอาอีก
เอาหน่อยแล้วขอดูเดือดหน่อยคู่นี้
โอ้เป็นมวยทั้งคู่คู่นี้
เอาหน่อยเดี๋ยวรอบหน้าเป็นคู่เอกรอบหน้าเป็นคู่เอก เอาหน่อยสตางค์เอาหน่อยสตางค์ แล้วไม่ได้ถอดสร้อยเหรอ ไม่ได้ถอดสร้อยมวยเหรอ เอาสตางค์เดินหน่อยสิงห์น้อยเดินหน่อยเร็วเอาสิงห์น้อยเอาหน่อยเร็ว เจอโยกครับแอะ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  หลอกเก่งครับผมหลอกเก่งครับ เอาหน่อยเร็วเอาหน่อยเร็วเขาอยากเชียร์แล้วเร็วสตางค์เอาหน่อยเร็วเขาอยากเชียร์แล้ว
คือต่อคือต่อ
เอาขอดูหน่อย เอาหน่อยเฮ้ยเบรอยู่เฮ้ยเอาเก็บแรงบอลเชียร์น่ะ รอยเชียร์น่ะ
หนักทุกเม็ดเลยสิงห์น้อย
คนละตุ้มสองตุ้มคนละตุ้มสองตุ้มเอา
เหลือนาทีสุดท้าย
1 นาทีสุดท้ายแล้ว1 นาทีสุดท้ายแล้วเร็วใส่แล้วเลยมีเท่าไหร่ใส่หมด เอาเลยไม่ต้องกลัวกันแล้วเหลือนาทีเดียวไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องโยกแล้ว
ระวังลื่นกันด้วย
รองเท้าอะไรวะมันหนึบอย่างวะเนี่ย เอาเลยมวยไม่ถึงนาทีแล้วใส่เลยใส่เลยแลกหน่อยคนละ10 หมัดเร็ว
30 วิสุดท้าย
30 วิสุดท้ายแล้ว เดินหน่อยเร็วสิงห์น้อยเดินหน่อยเร็ว
เก็บกันจ้องต่อยกันหน่อย
เอาเร็ว ไม่ใช่ปลากัดนะ เอาหน่อยนะเอาหน่อย เอาอย่าให้เสีย8 นิ้วสตางค์อย่าให้เสียฝั่งโดนสตางค์อย่าให้เสียฝั่งโดนสู้หน่อย สู้หน่อยกัดฟันหน่อยเลยไม่กี่วิ
โอ้ยสิงห์น้อย
เว้ยสิงห์น้อย
ไป เว้ย 7 6 5 4 3 2
1ขอเสียงปรบมือคู่นี้หน่อยครับ มันเอาเว้ยมันเอามันเก็บแรงไว้ท้ายยกเว้ยสิงห์น้อยอ่ะ